หลวงปู่ดู่ ท่านสอนให้มีปฏิปทาสม่ำเสมอ ท่านว่า ขยันก็ให้ทำ ขี้เกียจก็ให้ทำ ถ้าวันไหนยังกินข้าวอยู่ ก็ต้องทำ วันไหนเลิกกินข้าวแล้วนั่นแหละ จึงค่อยเลิกทำ การสอนของท่านมิได้เน้นแต่เพียงการนั่งหลับตาภาวนา หากแต่หมายรวมไปถึงการกำหนดดู กำหนดรู้ และพิจารณาสิ่งต่างๆ ในความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านชี้ให้เห็นถึงสังขาร ร่างกาย ที่มันเกิด มันตาย อยู่ตลอดเวลา ท่านว่า เราวันนี้ กับเราเมื่อตอนเป็นเด็ก มันก็ไม่เหมือนเก่า เราขณะนี้ กับเราเมื่อวาน ก็ไม่เหมือนเก่า จึงว่าเราตอนเป็นเด็ก หรือเราเมื่อวาน มันได้ตายไปแล้ว เรียกว่า ร่างกาย เรามันเกิด ตาย อยู่ทุกลมหายใจเข้าออก มันเกิด ตาย อยู่ทุกขณะจิต ท่านสอนให้บรรดาศิษย์เห็นจริงถึงความสำคัญของความทุกข์ยากกว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าในทางโลก ท่านจึงพูดบ่อยครั้งว่า การที่เราประสบทุกข์นั่นแหละ แสดงว่าเรามาถูกทางแล้ว เพราะอาศัยทุกข์นั่นแหละ จึงทำให้เราเกิดปัญญาขึ้นได้ กราบสาธุพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย และกราบอนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกๆท่านที่ร่วมรับฟังในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณแหล่งข้อมูลดีๆ จากกำลังจักรพรรดิหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย หลวงตาม้าวิริยธโร ขอกราบอนุโมทนาสาธุ และติดตามช่องสร้อยสายธรรมะ บรรยายธรรมคำสอนหลวงปู่ดู่หลวงตาม้าได้ในครั้งต่อไป และในครั้งนี้ ขอกราบสวัสดีค่ะ